เพราะว่าลูกๆก็บอกว่าอย่าออกเทศบาล เราก็ยินดีจะรับแต่ปรากฏว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ของราชพัสดุต้องอย่างโน้นต้องเรื่องราวเขาเยอะมาก อย่างชมรมจักรยานของท่าน ทุกคนก็บอกว่า เอาพิษณุโลกมีเส้นทางปั่นจักรยานไหม อะไรอย่างนี้เทศบาลเรามีพื้นที่ สิบแปดจุดสองหก ตารางเมตร ก็ขอเรียนท่านว่า ทะลุพันปียาวออกมาจนสุดเขต ก็จะมีเส้นทางจักรยานด้วยเลียบเลียบแม่น้ำเรียบแม่น้ำส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของปั่นจักรยานได้นะคะสนับสนุนได้ ทำอยู่ทำอยู่ ยังยังที่ทำตรงนี้อยู่ ที่ เลอแท็กมา ทุกคนก็บอกว่าเอาเลอแท็กเป็นการยกระดับมาตรฐานจัดแมตช์ใหญ่ๆระดับประเทศมาลงแข่งเพราะฉะนั้นก็เล่าให้ฟังเราสามารถมาส่งเสริมสนับสนุนวิทยากร เครื่องเสียงตามที่ อย่างนั้นลักษณะอย่างนั้น ชมรมใช่ไหมคะแต่ว่าชมรมจักรยานเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองได้ นี่คืออะไร เพื่อสุขภาพอย่างไรเพื่อการแข่งขันอย่างไรลดการใช้ สารต่างๆที่ทำให้เกิดไอ้ pollution เรา เราบอกเขาจะปั่นสามวันแล้วก็ลดการใช้น้ำมันไปสามวันอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่วัตถุประสงค์นะคะแล้วก็ต้องใช้กัน แต่คนแถวนั้นไปมันก็ประสบความสำเร็จนะ ประมาณนี้ก็ขอขอบคุณที่ได้ได้มาร่วมโครงการ ประมาณนี้นะคะ
ในกรณีที่เราให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายนะฮะแล้วก็เรื่องความปลอดภัยอะไรต่างๆเนี่ย ทั้งกลุ่มเราเนี่ยเคยเคยคิดกันว่ามีมีความเป็นไปได้ไหมให้เทศบาลเนี่ยนะช่วยจัด ช่วยจัดถือว่าเดือนหนึ่งสักสองครั้งนะเป็นการปั่นออกไปเป็นกลุ่ม ของกลุ่มจักรยานทั้งหมดเนี่ยนะฮะ อาจจะข้ามไป บางกระทุ่มพรหมพิรามที่กลับมาหรือปั่นวิถีชุมชนอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ ตรงจุดนี้มีความเป็นไปได้ไหมฮะที่ว่า ทางเทศบาลจะจัดให้สักเดือนละสองครั้งหรืออะไรรวมกลุ่ม นะครับเพราะว่าไม่งั้นเราก็จะได้แต่ความรู้ไปเฉยๆนะแต่ว่าเราจะต้องไปปั่นกันเองอะไรกันเอง นะแต่แต่เมื่อเวลาเราออกไปปั่นแล้วเนี่ยเราก็มาวัดผลว่า วันนี้มีเท่าไหร่
ทำกิจกรรมด้านกีฬาเป็นเรื่องของนักศึกษา ซึ่งซึ่งเราเราจัดอยู่ ไม่ว่าจะอะไรเดี๋ยวเราจะลองไปหารือดูว่าในลักษณะอย่างเงี้ยถ้าแข่งขันกีฬาอย่างเงี้ย นักศึกษาก็ทำได้เขารู้เรื่องกีฬาอยู่แต่รู้สึกมันจะต้องเป็นชมรมซึ่ง นักศึกษาเขาเหมือนเหมือนกับว่าชมรมจักรยานเทศบาลนะอะไรประมาณอย่างเงี้ยสักอย่างหนึ่งสักอย่างหรือถ้าเป็นชมรมซึ่งไม่ใช่ของเทศบาลก็จะต้องมาทำ เอ็ม โอ ยู กัน ระเบียบมันจะเป็นอย่างนั้นมา เอ็ม โอ ยู กันนะอะไรอย่างเงี้ยว่าเราร่วมกันจัดนะอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนี้
โอเคค่ะหนึ่งสองสาม
ขอบคุณ
ครับ คนที่สามใครครับ
คนที่สาม ใช่พี่ครับ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมพี่คืออันเนี้ยคนพิโลกแน่นอนเป็นโครงการของพิโลกปีหกสี่เป็นโครงการปั่นจักรยานเมืองสองแควนำโดยท่านผู้ว่านะครับส่วนปั่น จากไหนนี่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะไปหารูปมาแล้วก็เอามาลงเนาะ เนี่ยผมอยากจะมาพูดเรื่องของประโยชน์จากจักรยาน ทำไมต้องจักรยานทำไมต้องปั่นแล้วถ้าจะปั่นจักรยานปั่นยังไงให้ ให้ได้สุขภาพ อ่าแล้วปั่นแล้วไม่ได้สุขภาพได้ยังไง ใครปั่นแล้วมีอาการเจ็บบ้างไหมครับมีใครเจ็บเข่าไหมครับ มีใครปวดคอบ่าไหล่ไหมครับปั่นจักรยานนานๆมีใครปวดคอบ่าไหล่ทำไมต้องปวดคอบ่าไหล่เกิดจากอะไรวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันตรงนี้ทั้งหมดนะครับแล้วทำยาวๆทำนานๆมันก็จะเป็น ระบบนี้ระบบนี้เพื่อส่งผลต่อสิ่งนี้คือหัวใจ จะพัฒนาก็ต่อเมื่อเราทำนานเป็น ปี ปีครับเสียแค่ปีนึงและที่เหลือสบายๆดีกว่าคุ้มกว่าเราอยู่หลายสิบปีเพราะนั้น ยอมครับต้องยอม ผมจะมาเฉลยเฉลยเลยครับจากสไลด์นี้เพราะกล้ามเนื้อหลังตรงนี้ถูกทำงานแบบยืด พอมันถูกดึงนานๆมันคือมันคือกล้ามเนื้อคือเส้นใหญ่ครับมันถูกดึงนานๆนะครับ พอเราปั่นเสร็จเราลงมันไม่คืนครับด้านบนทั้งหมดตรงนี้ดีขึ้น ดีขึ้นเยอะมากๆอ่า โอเคนี่คือท่าที่หนึ่งท่าที่ ดึงลงไปที่ต้นคอด้านหลังครับ ไม่ต้องไม่ไม่คอด้านคือดาวด้านคือดาวอ่า ดึงลงไปที่ต้นคอด้านหลังอ่าปล่อยขึ้น ปึ๊บดึงลง ตรงนี้จะทำงานครับ อ่าลองทุกคนลองลองกดลงนะครับไปหลังหลังศีรษะนะครับไปไปที่หลังศีรษะ ครับหลังศีรษะ เยอะมาก รู้สึกไหมครับ อ่าใครควบคุมไม่ได้
จรสถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลกนะครับ ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะครับ การศึกษาจบทางปวสเอานะครับ เวลานี้มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุห้ารายแล้วนะครับแสนกว่ารายนะครับ เสียชีวิตสะสมปีหกหกเรา แปดพัน เกือบ เก้าพัน รายแล้ว เมื่อท่านเห็นข้อมูลตรงนี้ อยากให้ท่านตระหนักนะครับเพราะว่าอุบัติเหตุเกิดได้ทุกช่วงทุกช่วงวัยนะครับ มาสู่เนื้อหาของ เป็นประจำวันอยู่แล้วใช่ไหมฮะ ประจำที่เขาบอกว่าการใช้ทางของผู้ขับขี่นะครับไม่ใช่รถลากเข็นผมจะให้ดูรูปรถลากเข็น รถลากลากเข็นประมาณนี้นะครับถูกไหมฮะ รูปนี้นะครับเมื่อท่านเห็นความหมายแล้วเนี่ย ท่านใช่ไหมครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยทันไหมครับใบขับขี่รถจักรยาน ทันใช่ไหมฮะ เมื่อก่อนนะครับ ทำไมถึงต้องมีใบขับขี่จักรยานนะครับบอกว่าการขับขี่จักรยานบนถนนหลวงเนี่ยแม้เป็นเพียงการฝึกหัด นะครับก็ต้องได้รับใบอนุญาตชั่วคราวเท่านั้นที่สามารถนำมาขี่บนทางหลวงได้